ในฮอลลีวูดไม่มีอะไรเปล่งประกายเท่ากับสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ เบื้องหลังรอยยิ้มไร้ทิฏฐิ พรมแดง และสัญญามูลค่าหลายล้าน มีเรื่องราวที่แทบไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง เรื่องราวความรัก ความกลัว ความกล้า และการต่อสู้เงียบๆ เพื่อเป็นตัวของตัวเอง ดาราดังเจ็ดคน เจ็ดชีวิตที่ค้นหาความจริงในเงามืดของชื่อเสียง บางคนเลือกที่จะเงียบ บางคนเปลี่ยนความเงียบนั้นให้เป็นงานศิลปะ แต่ทั้งหมดล้วนแสดงให้เห็นว่า การเป็นตัวของตัวเอง บางครั้งคือสิ่งที่กล้าหาญที่สุดที่มนุษย์จะทำได้ ในโลกที่เต็มไปด้วยภาพลวงตา
หนึ่ง คีอานู รีฟส์ คีอานู รีฟส์ ชื่อที่ดังก้องไปทั่วฮอลลีวูด สำหรับหลายคนเขาคือตัวอย่างของวีรบุรุษผู้เงียบขรึม ชายผู้รวมความเจ็บปวดและความดีงามไว้ในตัว ขณะที่ดาราคนอื่นๆ ใช้ชีวิตอย่างโอ้อวดบนพรมแดง คีอานูยังคงเป็นเงาอยู่ท่ามกลางแสงไฟ เป็นมิตร ถ่อมตน ลึกลับเกือบจะเหนือธรรมชาติ อาชีพของเขายาวนานกว่า สี่ ทศวรรษ ตั้งแต่ Matrix จนถึงจอห์นวิก จากชื่อเสียงไปสู่โศกนาฏกรรม แต่เบื้องหลังความรุ่งโรจน์ทั้งหมดนี้ เขายังคงเป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยพูดถึงตัวเอง ไม่มีข่าวฉาวเรื่องความสัมพันธ์ ไม่มีเรื่องดราม่าสาธารณะ มีเพียงคำบอกเล่าเล็กๆ น้อยๆ ข่าวลือเบาๆ ที่ไม่เคยได้รับการยืนยัน บางครั้งแฟนๆ ก็สงสัยว่าทำไมถึงรู้เรื่องของเขาน้อยจัง อาจเป็นเพราะในโลกที่เต็มไปด้วยหน้ากาก คีอานูตัดสินใจที่จะปกป้องจิตวิญญาณของเขา ในปี สองพันสิบเก้า เขาปรากฏตัวเคียงข้างศิลปินสาว อเล็กซานดรา แกรนท์ โดยจับมือกันอย่างกระทันหัน ไม่มีเรื่องเอิกเกริก ไม่มีคำแถลงการณ์ มีเพียงแค่คนสองคนที่เดินเคียงข้างกัน สำหรับหลายคนนี่เป็นยิ่งกว่าการสารภาพรัก มันคือช่วงเวลาของความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง รีฟส์แสดงให้เห็นว่าความใกล้ชิดไม่ได้เกิดจากคำพูด แต่เกิดจากความกล้าที่จะใช้ชีวิตอย่างเงียบๆ ความเงียบของเขาไม่ใช่ความลับ แต่เป็นเกราะป้องกัน บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องมีคำอธิบาย เมื่อเราพบความสงบแล้ว เพราะในฮอลลีวูดที่เลี้ยงด้วยเสียงอึกทึก คีอานู รีฟส์คือข้อพิสูจน์ว่าแม้ในความเงียบ เราก็ยังสามารถส่งเสียงได้ดังอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
สอง ทอม ครูซ ตลอดกว่า สี่สิบ ปีที่ผ่านมา เขาโลดแล่นพาระเบิด กอบกู้โลก และยิ้มด้วยความมั่นใจของชายผู้ไม่มีอะไรสามารถทำลายได้ แต่เบื้องหลังภาพลักษณ์ที่ไร้ทิฏฐินี้ เบื้องหลังวีรบุรุษจาก Mission Impossible กลับมีเรื่องราวที่ทั้งสร้างความหลงใหล และสร้างความสับสนให้ฮอลลีวูดมานานหลายทศวรรษ การแต่งงาน สาม ครั้ง การหย่าร้าง สาม ครั้ง มิมี่โรเจอร์ส นิโคลคิดแมน เคที่โฮมส์ ไม่มีเรื่องอื้อฉาวใหญ่ ๆ ไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน มีแต่การแตกหักอย่างกระทันหัน ราวกับมีใครบางคนปิดม่านอย่างรวดเร็วก่อนที่ความจริงจะปรากฏ หลายคนกล่าวว่า ความภักดีต่อโบสถ์ไซเอนโทโลจีเป็นกุญแจสำคัญสู่ความเงียบของเขา คนอื่นเชื่อว่า ทอมครูซได้เรียนรู้จะควบคุมเรื่องราวทุกอย่างมานานแล้ว เขาชนะคดีความรอดพ้นจากข่าวลือ และถึงกระนั้นคำถามก็ยังคงอยู่ มีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยยิ้มนั้นกันแน่ ครูซเป็นคนสุดโต่ง มีระเบียบวินัย ทะเยอทะยาน เกือบจะเหนือมนุษย์ บางทีความเงียบของเขาอาจไม่ใช่สัญญาณของความกลัว แต่เป็นกลยุทธ์ บางทีเขาอาจรู้ว่าความลับในฮอลลีวูดอยู่ได้นานกว่าความจริง เพราะไม่ว่าจะพูดอะไรเกี่ยวกับเขา สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ ทอมครูซไม่ใช่แค่ตัวละครในภาพยนตร์ แต่เขากลายเป็นปริศนาของตัวเอง และบางทีนี่อาจเป็นบทบาทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา บทบาทของชายที่ไม่มีใครรู้จักจริง ๆ
สาม ฮิวจ์ แจ็คแมน ฮิวจ์ แจ็คแมน ชายผู้ที่ดูเหมือนหล่อหลอมขึ้นจากแสงสว่างและความสง่างาม บนจอภาพยนตร์ เขาเป็นได้ทุกอย่าง วูฟเวอรีนผู้ดุร้าย นักแสดงผู้มีเสน่ห์ สุภาพบุรุษที่สมบูรณ์แบบ ในที่สาธารณะ เขาแสดงถึงการผสมผสานที่หาได้ยาก ระหว่างความแข็งแกร่งและความอ่อนโยน ซึ่งเป็นอุดมคติที่ดูไร้ที่ติเกินกว่าจะเป็นจริงได้ แต่แม้แต่ดวงดาวที่สว่างที่สุดก็ยังคงมีเงา ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา เขามีข่าวลือเกี่ยวกับโลกส่วนตัวของเขา การคาดเดาชั่วคราว คำถามเบาๆ ที่ไม่เคยมีคำตอบ การแต่งงานของเขากับเดโบราลีเฟอร์เนส เคยเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่แท้จริงในฮอลลีวูดมานาน เธออายุมากกว่า เขาน้อยกว่า แต่พวกเขาก็ดูเหมือนจะแยกจากกันไม่ได้ จนกระทั่งสื่อเริ่มค้นหาบางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีอยู่จริงในทุกสายตา ในทุกท่าทาง บางคนนึกถึงการแสดงอันเร่าร้อนของเขาในบทนักร้องปีเตอร์อาร์เลนบนบรอดเวย์ และเข้าใจผิดระหว่างศิลปะกับความเป็นจริง แต่หิวเพียงแค่ยิ้ม ถ้าคนเข้าใจผิดว่าผมคือบทบาทที่แสดง นั่นแสดงว่าผมแสดงได้ดี เขากล่าวครั้งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเป็นเรื่องตลก ครึ่งหนึ่งเป็นความจริง บางทีนั่นอาจเป็นความลับของเขา เขาไม่ต่อสู้กับข่าวลือ แต่เขากลับเต้นรำไปกับมัน เขายังคงเป็นมิตร สงบ ไม่หวั่นไหว และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขามีความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง เพราะแจ็คแมนแสดงให้เห็นว่า ศักดิ์ศรีไม่ได้อยู่ที่การป้องกันตัวเอง แต่อยู่ที่การส่องแสงต่อไป แม้ว่าคุณจะตกเป็นเป้าของการคาดเดา ในโลกที่ต้องการฉลาก ฮิวจ์แจ็คแมนยังคงเป็นอย่างที่เขาเสมอมา ศิลปินที่ใช้ชีวิตด้วยหัวใจและความสง่างาม
สี่. เจค จิลเลนฮาว เจค จิลเลนฮาว นักแสดงที่ไม่เคยกลัวที่จะก้าวไปในที่ที่คนอื่นถอยห่าง นับตั้งแต่ Brokeback Mountain ชื่อของเขาได้ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์อย่างไม่มีวันลบเลือน ไม่ใช่แค่ในฐานะนักแสดง แต่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ ในภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เปลี่ยนภาพลักษณ์ของความรักระหว่างชายรักชายสำหรับคนทั้งรุ่น เจคแสดงด้วยความจริงใจที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของจอภาพยนตร์ มันไม่ใช่แค่บทบาทธรรมดาธรรมดา แต่มันเหมือนกับว่าเขาได้เผยส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณออกมา นับตั้งแต่นั้นมา เขาก็ยังคงเป็นปริศนา ใช่ เขามีความสัมพันธ์กับผู้หญิงที่มีชื่อเสียง แต่ไม่มีความสัมพันธ์ใดที่ยั่งยืน ไม่มีเรื่องราวใดกลายเป็นเทพนิยายสาธารณะ ในการสัมภาษณ์ เขามักจะไม่ค่อยพูดถึงตัวเอง เขาจะฟัง ยิ้ม และนำบทสนทนากลับไปที่งานของเขา บางทีอาจเป็นเพราะเขาเข้าใจว่าการเป็นตัวของตัวเองไม่ได้หมายถึงการเปิดเผยทุกสิ่ง แต่คือการปกป้องสิ่งที่ควรค่าแก่การปกป้อง ผมไม่กลัวความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกแบบไหนก็ตาม เขาเคยกล่าวไว้ด้วยความสงบที่โดดเด่น และนั่นคือสิ่งที่คุณสัมผัสได้ในทุกตัวละครของเขา เปราะบาง ขัดแย้ง มีความเป็นมนุษย์อย่างลึกซึ้ง ศิลปะของจิลเลนฮาวไม่ใช่ความพยายามที่จะปัดเป่าข่าวลือ แต่เป็นเครื่องเตือนใจที่เงียบๆว่า ความรักในทุกรูปแบบนั้นเป็นของจริง ในฮอลลีวูดที่มักจะส่งเสียงดัง เจคกลับกระซิบ และนั่นคือเหตุผลที่หลายคนฟังเขา
ห้า. เอียน แมคเคลเลน เซอร์เอียน แมคเคลเลน ชื่อที่เติบโตเกินกว่าเวทีและจอภาพยนตร์ไปนานแล้ว ก่อนที่จะมีโซเชียลมีเดีย ธงสีรุ้ง และแฮชแท็ก เขายืนอยู่คนเดียว พร้อมไมโครโฟนในมือ พร้อมที่จะเสี่ยงทุกอย่าง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด มีการอภิปรายเรื่องการเปลี่ยนแปลงกฎหมายในสหราชอาณาจักร ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อห้ามการรักร่วมเพศ จากห้องเรียนและจากสาธารณะ ในขณะที่คนอื่นเงียบ เขากลับพูดกับกล้องของ บี บี ซี และกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สงบและหนักแน่นว่า ผมเป็นเกย์ ไม่มีข่าวใหญ่ ไม่มีการคำนวณ มีแต่ความจริง นับจากนั้นเป็นต้นมา เอียน แมคเคลเลน ไม่ใช่แค่นักแสดง แต่เป็นสัญลักษณ์ พ่อมดจาก X-Men พ่อมดแกนดาฟจาก The Lord of the Rings พวกเขาทุกคนล้วนมีส่วนหนึ่งของศักดิ์ศรี จิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ของเขา แต่บทบาทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาไม่เคยแสดงบนเวที แต่เป็นในชีวิตจริง เขาได้ก่อตั้ง Stonewall ยู เค ซึ่งเป็นขบวนการที่จุดประกายการต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมกันในสหราชอาณาจักรขึ้นมาใหม่ และกลายเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้ที่ไม่มีเสียง
ผมมีความสุขที่ได้เป็นเกย์เขากล่าวครั้งหนึ่ง พร้อมรอยยิ้ม ผมสงสารคนที่ไม่ได้เป็น มันไม่ใช่ความเย่อหยิ่ง แต่เป็นความภาคภูมิใจ ความภาคภูมิใจของชายผู้ที่ไม่เพียงแต่ค้นพบความจริงของตนเอง แต่ยังปกป้องมันด้วย วันนี้ด้วยวัยกว่า แปดสิบ ปี เขายังคงเป็นสุภาพบุรุษผู้แข็งข้อคนเดิมที่เคยทำลายความเงียบ เพราะแมคเคลเลนได้พิสูจน์แล้วว่า ความกล้าหาญไม่จำเป็นต้องเสียงดัง เพียงแค่ต้องเป็นความจริง
หก โจนาธาน เบลลี่ โจนาธาน เบลลี่ ท่านวัยเขาผู้พิชิตใจผู้คนในบริดเชอร์ตัน เขาแสดงเป็นสุภาพบุรุษที่สมบูรณ์แบบ มีระเบียบวินัย เปี่ยมด้วย passion และเปราะบางไปพร้อมกัน แต่เบื้องหลังกล้อง เบลลี่ได้เขียนเรื่องราวที่จริงใจยิ่งกว่า เรื่องราวของเขาเอง ตั้งแต่อายุยังน้อย เขาก็รู้ว่าความจริงของเขาในโลกที่ต้องการความสมบูรณ์แบบนั้น อาจไม่ได้รับการยอมรับเสมอไป ในวงการที่ยังคงให้บทบาทตามอุดมคติแบบเก่า เขาก็ต้องเลือกระหว่างการปรับตัวหรือการเป็นตัวของตัวเอง เขาเลือกอย่างหลัง ผมไม่เคยอยากแกล้งทำเป็นคนอื่น เพียงเพื่อจะได้รับความรัก เขากล่าวในการสัมภาษณ์อย่างเรียบง่ายและชัดเจน ก่อนที่บริดเชอร์ตันจะทำให้เขากลายเป็นดารา เขาก็ยอมรับเรื่องเพศสภาพของตนเองอย่างเปิดเผยกับเพื่อนและครอบครัว โดยไม่มีเรื่องอึกเกิก ไม่มีการวางแผนกลยุทธ์สื่อ สำหรับเขาแล้วมันไม่ใช่การกระทำทางการเมือง แต่เป็นการก้าวไปสู่ความสงบสุข แต่ในโลกที่ทุกการยอมรับสร้างพาดหัวข่าว ความจริงใจของเขาก็กลายเป็นสัญลักษณ์อย่างรวดเร็ว วันนี้ โจนาธานเบลลี่เป็นหนึ่งในนักแสดงที่เป็นที่ต้องการตัวมากที่สุดของสหราชอาณาจักร ตั้งแต่ Wicked จนถึง Fellow Travelers เขาสวมบทบาทตัวละครที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นด้วยความละเอียดอ่อนและลึกซึ้งแบบเดียวกับที่เขาใช้ชีวิต การปรากฏตัวของเขาบนจอภาพยนตร์นั้นเงียบสงบ แต่ทรงพลัง เขาไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไร เพียงแค่ต้องอยู่ที่นั่น และบางทีนั่นอาจเป็นจุดแข็งของเขา ในอุตสาหกรรมที่คอยมองหาฉลากอยู่เสมอ เบลลี่แสดงให้เห็นว่าการกระทำที่กล้าหาญที่สุด ไม่ใช่การส่งเสียงร้อง แต่คือการเดินหน้าต่อไปอย่างเงียบๆ
เจ็ด คาลัม สกอต คาลัม สกอต ชายผู้ที่เสียงของเขาทำให้โลกเงียบลงชั่วขณะ เมื่อปี สองพันสิบห้า เขายืนอยู่บนเวที Britain's Got Talent แล้วร้องเพลง Dancing on My Own มันไม่ใช่แค่การแสดง มีเรื่องราวของความเจ็บปวด การถูกปฏิเสธ และในที่สุดก็คือการยอมรับ ในตอนนั้น แทบไม่มีใครรู้ว่า คาลัมซ่อนความจริงของตัวเองไว้ในทุกโน้ตเพลง ความจริงของชายที่ยังคงตามหาตัวเอง พยายามทำความเข้าใจความรัก ในขณะที่โลกกำลังฟังเขาอยู่
หลายปีต่อมา เขาเปลี่ยนการค้นหานี้ให้เป็นงานศิลปะ เพลง No Matter What ของเขา ไม่ใช่แค่เพลงป๊อปธรรมดาธรรมดา มันคือการเปิดเผย เขาเล่าเรื่องแม่ที่โอบกอดเขาไว้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเรื่องเพื่อนๆที่หันหลังให้ เมื่อเขาแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา มันซื่อสัตย์ ดิบ งดงาม เรื่องราวของเด็กผู้ชายที่ค้นพบความกล้าที่จะไม่ซ่อนตัวอีกต่อไป นับตั้งแต่นั้นมา คาลัมสกอตไม่ได้เป็นแค่นักร้อง แต่เป็นกระบอกเสียงของคนรุ่นใหม่ ที่ได้เรียนรู้ว่าความเปราะบางไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่เป็นความเข้มแข็ง บนเวที เขาร้องเพลงด้วยความอบอุ่นที่เปิดใจผู้คน และในเนื้อเพลงของเขา เขาก็เปลี่ยนบาดแผลให้เป็นความหวัง ผมไม่ได้ร้องเพลงเพื่อให้คนได้ยิน เขากล่าวครั้งหนึ่ง ผมร้องเพลงเพื่อไม่มีใครรู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป วันนี้ คาลัมสกอตยืนหยัดเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่งานศิลปะที่แท้จริงประกอบด้วย ความกล้าหาญ ความจริงใจ และความเห็นอกเห็นใจ เพราะเมื่อเขาร้องเพลง สิ่งหนึ่งในตัวผู้ฟังทุกคนจะได้รับการเยียวยา คำมั่นสัญญาอันเงียบงันว่า ความรักในทุกรูปแบบคู่ควรกับบทเพลง
ฮอลลีวูดรักเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความเย้ายวน ความงาม และภาพลวงตา แต่เรื่องราวที่แท้จริง เรื่องราวที่คงอยู่ คือเรื่องราวที่ผู้คนค้นพบความกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง เคียนู รีฟส์ ทอม ครูซ ฮิวจ์ แจ็คแมน เจค จิลเลนฮาล เอียน แมคเคลเลน โจนาธาน เบลลี่ และคาลัม สกอต แต่ละคนต่างมีความลับ ความเจ็บปวด และความจริงของตนเอง บางคนเลือกที่จะเงียบ บางคนเลือกใช้คำพูด บางคนเลือกใช้บทเพลง แต่ทุกคนล้วนพิสูจน์ให้เห็นว่า การเป็นตัวของตัวเอง คือรูปแบบการต่อต้านที่เงียบที่สุด แต่ทรงพลังที่สุด เพราะภายใต้แสงไฟสปอตไลท์ที่ทุกสิ่งถูกวัด ประเมิน และเปรียบเทียบ การหลงทางเป็นเรื่องง่าย แต่ทั้งเจ็ดคนนี้แสดงให้เห็นว่าเราไม่สามารถสร้างหัวใจขึ้นมาได้ พวกเขาสอนเราว่า ความรักไม่ว่าจะพูดออกมาหรือเก็บเงียบไว้ ล้วนพูดภาษาเดียวกันเสมอ ภาษาของความกล้าหาญ บางที นั่นอาจเป็นบทเรียนที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังความเย้ายวนทั้งหมดของฮอลลีวูด ไม่ใช่วีรบุรุษทุกคนจะสวมชุดแฟนซี บางคนแบกรับภาระที่จะเป็นตัวของตัวเอง และพวกเขาก็ทำเช่นนั้นด้วยศักดิ์ศรี หากคุณได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้ว จงจำไว้ว่า การปฏิวัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเริ่มต้นอย่างเงียบๆ และบางครั้ง เพียงช่วงเวลาแห่งความซื่อสัตย์เพียงครั้งเดียว ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนโลกได้